แต่โดนโดนแบบเต็มๆเลยหน้าผมสะบัดอะไรอย่างนี้แล้วกึกแล้วทีเนี้ยตอนที่เขาขับมาผมเห็นแล้วเขาอยู่ๆเขาก็เป๋เข้ามาหาผม
สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะฮะ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ผมขอเกริ่นเนื้อเรื่องให้ฟังกันคร่าวๆก่อนนะครับ คือคลิปนี้มีอยู่ว่าผมนะครับกำลังจะออกซอยย่านประชาอุทิศนะฮะ แล้วผมก็โดนรถจักรยานยนต์คันหนึ่งชนเข้าที่ล้อหน้าด้านขวานะครับ แล้วรถจักรยานยนต์คันนั้นก็ขับหนีไปเลย ซึ่งช่วงที่ผมโดนชนนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะออกมาถ่ายคลิปเนาะแต่ว่าผมมาใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ติดกล้องออกมาด้วยนะครับ จริงๆผมเนี่ยต้องการแค่จะออกมาซื้อของแล้วก็ทำธุระเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่พอดีว่าผมโดนชนแล้วหนีก็เลยเกิดเหตุการณ์ในคลิปนี้ขึ้นมา แต่จุดประสงค์ในการลงคลิปนี้ของผมนะครับ ผมต้องการจะบอกแค่ว่าถ้าคุณไปชนใครชนแล้วอย่าหนี
โอ้โหไม่ได้เปิดกล้องแป๊บเดียวมีประเด็นเลยแม่งผมโดนชนล้อหน้าเว้ยเฮ้ยคุณชนผมไม่ขอโทษหน่อยเหรอโหคุณไม่ดูเลยอ่ะแล้วคุณชนผมเต็มๆเลยอ่ะคุณโดนล้อหน้าผมคุณไม่ขอโทษหน่อยเหรอ
เอาตัวล้อหน้าพี่เหรอ
ใช่
ขอโทษครับ
โหคุณ
เพราะว่ามันไปได้ยังไง
ไม่คุณคุณอ่ะไม่มองทางผมมาบันทึกกล้องอยู่ตลอด
นะครับ
คุณหันมาคุยกับ
ขอโทษที
ลูกหลานคุณป่ะ
อ่า
ไอเนี่ยเจ็บเบ้าขาเราโดนใช่ป่ะเออผมมากลัวขาขาเด็กเจ็บ
แล้ว
ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
โอเคโอเคพี่โอ้โหผมใจหายเลย
อ๋อไม่เป็นไร
ถ้าโดนรถเต็มๆนี่หนักเลยเนี่ยโอเคพี่ขับไปดีนะโอ้โหเออเออคือนี่ครับทุกคนครับเมื่อกี้นะผมอะขอบคุณครับคือผมอะไม่ได้บันทึกกล้องไว้หรอกแต่ว่าผมมาจอดอยู่เฉยๆผมมาจอดอยู่ตรงเอ่อปากซอยปากซอยผมกำลังจะออกมาจากซอยใช่ป่ะผมจอดอยู่เฉยๆนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะแล้วก็พี่คันเมื่อกี้ครับเขาขับมาชนผมข้างหน้าเลยชนล้อหน้าผมเลยแต่ทีเนี้ยล้อหน้าผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากอ่ะแต่ทีเนี้ยผมมาเป็นห่วงเป็นห่วงขาเด็กขาเด็กอะกระแทกเข้าล้อหน้าผมอย่างแรงเลยโอ้โหเดี๋ยวก่อนขอกระพริบเช็คล้อตัวเองสักแป๊บ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหาที่ หาที่ปลอดภัยปลอดภัยก่อนตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัย อันตรายจอดกระพริบไฟข้างทาง โหคือ สุดจริง เดี๋ยวก่อนแอบก่อนขออนุญาตแอบสักครู่นะครับ ฮึบ นี่เว้ยทุกคนคือผมมาจอดเนี่ยกำลังจะออกจากซอยอย่างงี้ใช่ป่ะคือพี่คันเมื่อกี้เขามาจากทางขวาเว้ยแล้วเขาก็ชนล้อผมเลยดังตุ๊บ แต่ไอสิ่งที่ชนน่ะไม่ใช่รถแต่เป็นขาเด็ก ไม่รู้ตรงไหนเลยไม่รู้ว่าโดนตรงไหน แต่โดนโดนแบบเต็มๆเลยหน้าผมสะบัดอะไรอย่างนี้แล้วกึ๊กโอ้โหใจหายแวบ จอดอยู่เฉยๆแท้ๆมาชน ชนไม่ว่าผมบีบแตรใส่ไว้แล้วก็เขาก็หันมามองใช่ป่ะแต่ว่าแบบไม่ได้ขอโทษอะไรคือแบบเฮ้ย แบบนี้ได้เหรอวะ เออ โอ้โหใจหายแวบเลย คือไม่ได้ตั้งใจจะออกมาถ่ายคลิปไงก็เลยแบบไม่ได้อัดคลิปมาตั้งแต่จากบ้าน แอบขู่เขานิดนึงนะว่าผมถ่ายคลิปอยู่ตลอดแต่จริงๆผมไม่ได้ถ่ายนะ ผมเพิ่งถ่ายหลังจากที่เขาชนเสร็จแล้วก็ขับตามเขาเมื่อกี้แหละ โอ้โห ใจหายแวบเลย ออกคันนี้มาขับมาจะสี่ปีแล้วยังไม่เคยโดนชนยังไม่เคยล้มไม่เคยอะไรเลยนะ นี่คือแบบจอดรถอยู่หน้าซอยจอดอยู่ดีๆโดนชน ไอ้เวร คือจริงๆผมเล่าละเอียดละเอียดก่อน สาเหตุที่เขาชนผมอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมมาออกมาแหงนแหงนเกินไปนะคือผมมาอยู่ในซอยเลยเว้ย แล้วทีเนี้ยตอนที่เขาขับมาผมเห็นแล้วเขาอยู่ๆเขาก็เป๋เข้ามาหาผมพอเป๋เข้ามาเสร็จปุ๊บผมก็เอ้ยเขาเป๋ทำไมวะผมก็บีบแตรทีนึงปิ้น คือเขาไม่ไม่หันมามองอ่ะเขาหันไปคุยกับกับเด็กที่ซ้อนท้ายเขาอะครับ เออ ซ้อนท้ายอยู่แล้วก็หันไปคุยแล้วก็แบบเป๋เข้ามาเป๋เข้ามากระแทกรถผมกึ๊กโอ้ my god จะบอกว่าเป็นโชคดีที่ขาเด็กชนก็ไม่ใช่นะ คือด้วยความที่ขาเด็กชนอ่ะทำให้รถแบบไม่ได้กระแทกจนจนจนล้มจนหยุดนะ แต่ว่าขาเด็กชนอ่ะโหผมเห็นแล้วโคตรน่ากลัวเลย เออ เซ็งเป็ดเซ็งแมวตั้งใจจะออกมาถ่ายซีล็อกนะไม่ได้ตั้งใจจะออกมาถ่ายคลิปดูดิถุงมงถุงมืออะไรก็ไม่ได้ใส่ โคตรเซ็ง เออ พูดแล้วเซ็งไปดีกว่า